นักเรียนครับ เรามาดู คลิปนี้ หน้าที่23ครูช่วยหน้าที่3ข้อหนึ่ง23นักเรียนเลือกมา1ข้อครับ เอาข้อ3เลยไหม เอาข้อ3แล้วกันนะ ข้อ3หน้าที่23ครับ18 27และ54ครับเขาให้หาวิธีการแยกตัวประกอบครับ
18 180
เขาให้หาวิธีการแยกตัวประกอบนะครับ นักเรียนดูนะ18 27และเท่าไหร่วะ50อะไรอ่ะ54เหรอ ใช่ปะ
เอา
54นักเรียนดูนะครับวิธีการแต่งรูปแบบต้นไม้อย่างที่ครูเคยบอก นี่คือแบบต้นไม้ครับมันคือหาตัวมาคูณถูกต้องไหม อย่างเช่นครูใส่2 2คูณอะไรได้18ครับ2 9 18ใส่9ไว้ฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับ2คูณ9แล้วได้18ถูกไหมครับใครคูณกันแล้วได้9ครับก็คือ3คูณ3ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเรียงเลขให้สวยงามครับก็กลายเป็น2คูณ3คูณ3ครับ นักเรียนครับ คราวนี้พอเราได้18แล้วเรามาดูต่อครับคือ20 27ครับ27แตกได้เป็น3คูณ9 9แตกต่อได้ใช่ไหมครับก็ได้เป็น3คูณ3นักเรียนครับพยายามแตกให้ได้เยอะที่สุดนะลูกนะ ก็จะได้เป็น3คูณ3คูณ3ครับ ครูขอแบ่งพื้นที่เลยกันนะจะได้ฟังได้ต่อมาครับ54ครับนักเรียนครับ54นักเรียนแตกเลยได้ครับตัวแรกคือ2แน่นอนถูกไหมครับได้เท่าไหร่ครับตรงนี้ได้27ครับแตกวันนี้เป็น3คูณ9แตกอีกเป็น3คูณ3ก็จะได้เป็น2คูณ3คูณ
คูณสามคูณสาม
3คูณ 3 คราวนี้ครับ เขาบอกว่าครนของ ครน ของ18 27และ54คือ นักเรียนดูนะ2มันเหมือนกันใช่ไหมครับครนมันจะเป็นแบบนี้นะลูกถ้าเหมือนกันอย่างเงี้ยเอา1ตัว เอานะเอา1ตัว ดึงมาใช้ได้แค่ตัวเดียว
ก็ได้2 3 3
อย่าเพิ่งนะลูกใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ นักเรียนเห็น3ใช่ไหมครับ3อันเนี้ยดึงได้ตัวเดียว
สอง
ว้าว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 
สองสามสามสาม
นักเรียนดูนะ ตัวนี้ดึงได้ตัวเดียว และเส้นนี้ดึงได้อีกหนึ่งตัว
สองสามสามสาม
งงไหม
สุดยอด
งงครับ
ตรงนี้งงไหม เอามีใครงงยกมือก่อนลูก มีใครงงไหมครับ นักเรียนใช้วิธีการโยงเส้นแบบนี้เป็นการจับโอเคไหมครับ
ก็ถ้าโยงเส้นแบบถ้ามันตรงได้ก็คือเอาได้เลย
ถ้าสมมติมันมีเหมือนกันแค่2ตัวก็เอาแล้วคอรนอ ฮะ มันจะเป็นเดี๋ยวนะเจนหอรมอ่ะมันต้องเหมือนทุกตัวถูกต้องไหม หอรมจะแค่รูปแบบเซต3ตัวที่เหมือนกันทั้ง3แถวอย่างเดียวแต่คอรนอเหมือน2แถวเราเอาเลยเราก็เอาแล้วโอเคไหมครับเราจะจับมันทันที เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็น2คูณ
คูณสาม
3 คูณ3คูณ
คูณสาม
3เมื่อกี้คอรนอครูบอกว่ายังไงนะ ตัวเลขค่าของคอรนอที่ได้จะต้องไม่น้อยกว่าตัวที่มากที่สุดของเลขชุดนี้ถูกไหมครับ นักเรียนลองดูข้อนี้นะ2คูณ3ได้
อันนี้ได้54
ใช่มันได้54เป๊ะเลย ตรงไหมฮะ
ตรง
น้อยกว่าไหมฮะ
ไม่
ไม่น้อยกว่าแปลว่าคำตอบเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะถูกต้องแบบ 100% เลยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เธอได้27แบบเนี้ย แปลว่าเธอจับเลขผิดแน่นอน 100% งงไหมครับ งงไหม แต่ถ้าเป็นหอรม จะต้องไม่ เลยนะไม่มากกว่าตัวเลขแรกถูกต้องไหมถ้าเป็นหอรมที่ครูบอก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคการจำแค่นี้ครับคอรนอต้องไม่น้อยกว่าเลขตัวนี้ หอรมต้องไม่มากกว่าเลขตัวแรก
ต้องไม่น้อยกว่าตัวแรก
โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตอบเองนะลูกนะตอบ
โอ้
คอรนอ
ไม่ตอบมันยาวจัง
เขียนให้ดีละ ตอบ
ไม่ต้องดูเพื่อน
คอรนอ2 18 27และ54คือ54ครับ จบข้อนี้ โอเคไหมครับ นักเรียนครับต่อไปนะครับครูช่วยข้อที่5ครับ ข้อที่5หน้าที่24ได้กำไรแล้วนะ แปลว่าแกเหลืองานแค่2ข้อแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นมา
เหลือแค่2ข้อแล้วนะ มีอะไรครับ18 36และ45ครับ
ความครับก็25 26ไม่ทำแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวสอนต่อครับใจเย็นนะครับลูกนะ นักเรียนอย่าเพิ่งรีบวิ่งหนีครูนะครับใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งรีบวิ่งหนีครูนะครับใจเย็นนะ ต่อไปนะครับ18 36 45 18แยกได้อะไรออกมาแล้ว18แยกได้อะไรครับ18หาตัวประกอบมาเร็ว
2 คูณ 3 คูณ 3
เก่งมากครับ2คูณ3คูณ3ครับ ต่อครับลูก36ครับ
2คูณ2คูณ3คูณ3
2คูณ2คูณ3คูณ3เก่งมากครับ45ครับ
3คูณ3คูณ5
3คูณ3คูณ3คูณ5
นี่อะไรวะ
ผิดไหม
บอกว่า3คูณ3
อ๋อ3คูณ3คูณ5แปลว่าครูใส่3เกินโอเคได้คุณลบให้
เมื่อกี้ว่าผมผิดแล้ว
พอ
นี่เอาหัวลงหน่อย
รอนอ2 18 36และ45คือ นักเรียนดูนะ นักเรียนเห็น2ไหมครับ
ไม่ได้บอกให้ขึ้นเลยล่ะ
นักเรียน5วนอย่างนี้นะลูกครูบอกว่าให้เหมือนกัน3ตัว
แต่ไม่ต้องอยู่แถวเดียวกัน
มันต้องอยู่เป็นคนละแถวดิ
นะ
แต่อันนี้มันอยู่แถวเดียวกันใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ลบออกครับ แต่ว่าได้แค่นี้ครับ
คุณรักคุณเลย
โอเคไหมครับตัวแรกได้2มา ต่อมาครับใครเหมือนกัน3ตัวนะ
3
ซุปเปอร์วีกับ
ครูตาเขเปล่า
ไม่ มันวนได้อย่างนี้ ได้3ออกมาอีกตัวใช่ไหม แล้วเนี่ย
เลยนะ
ได้อีก3ตัวใช่ไหมครับ เหลือใครลูก เหลือ
5
กับ ใส่ให้เขาด้วยครับอย่าทิ้งเขา
ผมจะทิ้งผมเกลียด
อันนี้คูณกันได้เลยจ้า2คูณ5ได้2คูณ5ได้2คูณ5ได้ เฮ้ย2คูณ5ได้2คูณ5ได้0
10 10
พี่ไก่ครับน้องกันว่า2คูณ5ได้0ล้อเล่นหนักแล้วเราเนี่ย
ตอบกันเลย
อันนี้ได้เท่าไหร่จ๊ะ9คูณ9 ได้
9
แต่บวก9คูณ9ได้8นะครับทุบเลยนะ9บวก9 9บวก9
45 45
9บวก9ได้ 8ไหน9บวก9กัน
45 45
ไหน9บวก 9แล้วนี่เลขอะไร
ไม่รู้ พูดก็พูดตาม
เอาแต่ครูชี้ในกระดานนะ
อ๋อ
ปู
3 2 คูณ 3
3 คูณ3ได้
45 45
3คูณ3ได้9 9คูณนี้ได้อะไรครับ
45 18
ได้18 18คูณ10ได้
180
180
180ครับนักเรียน
แล้วกูลบทำไมวะเนี่ย
เหมือนกัน โง่ไง
ไม่มีใครโง่ลูกแค่ไม่มั่นใจตัวเอง
มีแต่คนเป็นไฟ
ไอ้ฝ้าย
นักเรียนครับน้อยกว่าไหมครับ น้อยกว่าหรือมากกว่า
มากกว่า
มากกว่าแปลว่าคอรนอเรามีสิทธิ์หาถูกนะครับโอเคไหมแต่ถ้าน้อยกว่าเมื่อไหร่ทำการหาใหม่นะครับอ้าวนิวอ่าน
อ่านออกแล้วครูไอ้
ผมอีกแล้วเหรอ
รู้
อ่าน
กรณของ18 36และ45คือ
คุณอะไร
108
180
เฮ้ยเก่งมากเห็นไหมเรียนกับครูไปเนี่ยครูมาเริ่มอ่านภาษาอะไรมือครูออก
ผมจะบอกก่อนนะครับว่ามันมีหนังสือ
อย่าไปเม้นว่าใครที่อ่านไม่ออกก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีครูพูดภาษาอังกฤษค่ะ
นั่นแหละลบ1คะแนนเลย
ว้าว แรงเกียนมาก
มีหลักฐานในคลิปด้วยนะลบละ1คะแนน
ยาโล่หน่อย
อะไรนะ yellow
ยาโล่หน่อย
ยางโลโอ้ย ภาษา เสร็จไหมครับ
ภาษาถิ่นใต้
ครูลบได้แล้วใช่ไหม
ยา
ลบได้แล้วครับเสร็จแล้ว
ลงไปแล้วครับ
อะไรนิวไม่เอาเลยแน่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 
ไอเดียวมึงดังแน่ ไอเดียว มึงอยากดังใน TikTok กูไม่เปล่า พี่เต้นโดโรนันตี
เฮ้ยเดี๋ยวตัวพอ
นิวสร้างวับ
เดี๋ยว
นิวสร้างวับนิวสร้างวับ
นิวเป็นคนโหลดไป
พวกเขียนเยอะๆเลยมันจะได้สร้างวับเยอะๆ
เอา
ด้วย
นักเรียนครับดูหน้าที่25ต่อนะครับ
ไม่บอกกูเลย
เขาขังขนาดนี้กูไม่รู้เหรอ
นักเรียนครับหน้าที่25ครูให้เลือก1ข้อเลือกข้อไหนครับ
ออกข้อสี่
ข้อที่4นะลูกนะ
เอาข้อสี่
แล้วที่หน้า26ข้อไหนครับ
เอาข้อหก
ข้อ10
เอาข้อ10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 โอ้หายใจไม่ออก
ทำให้เป็นรอยช้ำเลย
ตายหาแล้ว
ใครตายไม่มีใครตาย
ผมครับ
เฮ้ยไม่ตายหรอกอย่าคิดเยอะ
ไม่ตายครับแค่ไม่รอด ก็ตายในป่านนี้มันเป็นงานของมึงตั้งนานแล้ว มึงแข่งกูใช่ไหมเนี่ย ไม่จะไปกลับบ้านไปเจองานตรงนี้นะ ไม่ได้พูดเลย ตู้ไปจริง
แม่นิวขายของออนไลน์อยู่แล้วแน่แน่แน่
จริงเหรอเนี่ย
ขำเลยนะนิว
อะไรอะครู
ไม่ให้แม่นิวนั่งขายของในออนไลน์อยู่แล้วมีคลิปนิวขึ้นมาแน่แน่แน่ หาแล้วเว้ย เดี๋ยวครูตัดเฉพาะส่วนให้ลง TikTok
โอเคจะไปโพสต์ลง story ทั้งสองเฟซแล้วก็
โอ้ไม่ใช่ไปบ้านแล้วพ่อหัวเราะนะ
ไอ้นิวกำลังไอ้กายั่ว
นักเรียนครับ
พ่อนิวบอกอ้าวลูกชายกู
นิวยั่วไม้จากพ่อ
วิธีนี้ ครูก็เขียนผิดเลยนี่
กูให้ผมยั่วอีกไหม
พอแล้วกูไม่ไหว
ถามใจดิวเองก่อนแล้วกันนะนี่ลูกครูไม่รู้เอ้า
ไปครับ
นักเรียนครับนักเรียนดูนะในการหาคอรนอแบบวิธีการหารสั้นครับมันจะเป็นแบบนี้นะลูก ก็คือ นักเรียนครับเอาจำนวนเฉพาะหารนะ เอาจำนวนเฉพาะเป็นตัวหาร มันจะ safety นักเรียนมากมากแต่ถ้านักเรียนแม่นแล้วเมื่อไหร่นักเรียนจะใช้ไม่ใช้จำนวนเฉพาะครูไม่ว่าโอเคไหมครับแต่ตอนนี้ให้ใช้จำนวนเฉพาะหารก่อนนะลูกนะ56กับ54เอ้ยขอโทษครับ56กับ64ลองใช้เลขคู่ทั้งคู่เลขอะไรหารครับ ใช้2หารครับ อันนี้ได้เป็น2 8 3 2ลงท้ายด้วยเลขคู่เหมือนเดิมครับใช้2เหมือนเดิมถูกไหมครับอันนี้ได้14ถูกต้องไหมลูกอันนี้ได้16ถูกไหมครับถูกครับเก่งมากเลยต่อไปครับ มีคุณทำคนเดียวเลยวะ
ก็ครูทำคนเดียวครูเทศอะไรเกินไป
น้องนิว
โอ้อย่าให้การบ้านเยอะดิ
ใช้อะไรหาร ใช้อะไรหาร
นิ้ว
ใช้อะไรหาร
เรียก
ใช้อะไรหาร ใช้อะไรใช้2หารครับลูก
พูดทำไมวะ
โบ
8ใช่จำนวนเฉพาะไหม8ยังไม่ใช่หารต่อลูก นะครับใช้2หารครับได้7ได้4ครับใช้2หารต่ออีกได้7ได้2ครับจบยุติการหาร ครน ของ56และ64คือเอาตัวพวกนี้ครับนักเรียนคูณหมดเลย
โอเค
เอาตัวพวกนี้ครับมาเป็นตัวคูณหมดเลยครับ ก็จะกลายเป็น2คูณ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 เอ้ย2กี่ตัวนักเรียนนับสิ
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5 6 2คูณกัน6ตัวครับ1 2 3 4 5 6และคูณ7ปิดท้ายครับ นักเรียนครับ ให้กูเขียนไปเขียน นักเรียนครับอันนี้ก็จะกลายเป็น2คูณ2ได้2คูณ2ได้
สี่
4คูณ2ได้8 8คูณ2ได้10 6 16คูณ2ได้30 2 32คูณ2ได้64ก็จะกลายเป็น64คูณ7ครับลูก ได้อะไรจ๊ะ7 4 28ทด2 7 6 4 2เป็น44ครับคอรนอคือ เท่ากับนะครับเท่ากับ448ครับตอบคอรนอขอ คือ448ครับจบข้อแรก
กล้าเก็บ
โอเคไหมครับ
น่าเขียนไง
นักเรียนดูต่อนะครับ ข้อนี้ครับ1 5 6 1 8 2 2 0 8
จึงจะลิ่งติ๊กตึง
นิว เขียนผิดข้อก่อน
นักเรียนครับครูขอ
ชิบหายแล้ว
หน้าข้อสี่
advance ได้ไหม
เอาแล้วยังว่ากูไปไหน
ครูขอ advance ได้ไหมครับปังปอนครูขอ advance ได้ไหมครูขอ advance ได้ไหมครับ
วอมบอกอะไรคือแอปวะ
ขอเพิ่ม skill ในการหาตัวเลขได้ไหม
อะไรคือแอป ได้
ได้ไหมอ่ะ
มั้ง
ได้เถอะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ ไม่ได้ใช้2เหมือนเดิมไหม อันนี้ได้อะไรครับ ได้อะไรครับ78ได้91ได้104ใช้ตัวอะไรจ๊ะ ใช้ตัวอะไรครับลูก ใช้อะไรคะ
8 28
ใช้ได้ต่อครับ ใช้3ได้ไหม ใช้7ได้ไหม ใช้9ได้ไหม ใช้อะไรได้บ้าง ใช้อะไรได้บ้างครับ
ไม่มีเลย
นักเรียนครับ คอรนอมันจะพิเศษแบบนี้นักเรียน คอรนอ มันจะมีความพิเศษของเขาคือ ไม่จำเป็นต้องหารได้ทุกตัวก็ได้ ไม่เหมือนขอหรมนะหรมต้องหารลงทุกตัวถูกต้องไหม แต่คอรนอไม่จำเป็นต้องหารลงทุกตัวก็ได้ เพราะฉะนั้น ครูเลยตัดสินใจใช้2ครับ2หารนี้ได้39ถูกไหมฮะ2หาร78ได้39 2หาร91ไม่ได้ใส่เหมือนเดิมครับติด91ไว้แบบเดิม แต่2หารได้ไหมได้52ครับ นักเรียนครับครูหาต่อได้ไหม นักเรียนหาต่อได้ไหม อะไรครับอะไรที่สามารถหาร39หรือ91หรือ52ได้ลงตัวครับมีไหมครับมีไหมมีครับ13ไงครับ นักเรียนครับดู13สิครับ13หาร39ได้เท่าไหร่ครับได้3ใช่ไหมครับ13หาร91ได้กี่ครั้งครับมีไหมมีไหมมีไหมลูกเฮ้ยมีไหม
เดี๋ยวครับมี
เฮ้ยกูนักเลงมากเลย
ไอ้หรอ
มีครับ
มาเอามาเลย
7ครับ
ฮะ
7
อะไร7ได้7ครับถูกต้องครับต่อมา52 13หารอะไรได้52จ้า ฮะ
13
โอ้ย
เสียงลูกโสค่ะ
มันได้ 56ไม่ใช่เหรอ4
4ใช่ไหมฮะ จบไหมจบไหมไม่จบครับ
4 มันได้ 56ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เอาดูผิดแม่ดูผิดแม่
13มีเอ้าในขนาดมีแม่สุคูณอยู่ในมือนะ
ดูทีมขาโป้ไปชนหัวกล้องลูก
ถูกไหมฮะอ้าวครูหา2อีกครั้งครับ3 7แล้วก็2ครับเป็นจำนวนเฉพาะเรียบร้อย นักเรียนจ๋านักเรียนดูนะอันเนี้ย ได้ทุกตัวถูกต้องไหม นักเรียนวงไว้ครับ นักเรียนวงไว้ อันนี้ได้ทุกตัวไหมได้ทุกตัววงไว้ครับ ตัวที่ครูให้วงไว้ครับหมายถึงถ้าโจทย์ถามหาหอรมอให้นักเรียนเอา2ตัวที่วงเนี้ยไปคูณกันแล้วมันจะกลายเป็นหอรมอทันทีเลย งงไหมครับ
บงง
งงไหม นักเรียนลองเอานี้ครับ13กับ2คูณกันได้เลยครับ26ถ้าเป็นหอรมอจะต้องไม่เกินตัวแรกเกินไหมครับ
ไม่เกิด
ไม่เกินแปลว่าเป็นสิทธิ์มีสิทธิ์จะเป็นหอรมอถูกต้องไหมครับ แต่อันนี้เขาถามหาหอรมอหรือคอรนอลูก
พอแล้วเนาะ
คอรนอ คอรนอของ156
แม่ไม่มีใครตอบเลย
182และ208คือ คืออะไรจ๊ะ2คูณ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 3คูณ7คูณ13ครับ นักเรียนหาคำตอบนี้ให้ครูหน่อย2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้
ได้ได้ได้แต่งรูปมาใหม่เว้ย
8 8คูณนี้ได้16ครับ16แล้วใช่ไหมลูก16คูณ21ใช่ไหมครับได้เท่าไหร่ครับ16คูณ21ได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้336ถูกต้องไหมครับ336คูณ13อีกรอบหนึ่งลูก เอา
ได้แต่งรูปใหม่
336คูณ13อีกหนึ่งรอบครับ6 3 3 6 10 8ทด1 3 3 9ใส่1ทด0อันนี้ได้9ได้อ่ะโอเคครับ6 3 3 8 0 4 3 6 0 4 3 6 0ครับเป็นคอรนอของเลขชุดนี้ครับแล้วก็ได้เรียนเขียนตอบไปครับว่าคำตอบคอรนอของ156 182และ208ครับคือ 4,360 ครับเป็นแบบนี้นักเรียนมีคนไหนไม่เข้าใจสงสัยอยากจะถามครูเพิ่มเติมไหมครับ นักเรียนมีคนไหนไม่เข้าใจอยากสงสัยครูเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมมีไหม มีใครอยากถามครูยกมือ มีไหมครับ
อย่า
ไม่มี ถ้าไม่มีอย่างนั้นก็โอเคครับบ๊ายบายครับปิดคลิปดูหน่อยบ๊ายบาย
โอ้ยบาย